รู้ไหม ทำไมเกษตรกรไทยถึงเลือกใช้คูโบต้า เพราะคูโบต้ามีสินค้าครบครัน ไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์ รถเกี่ยว รถขุด รถดำนา เครื่องยนต์เล็ก และโดรนการเกษตร แถมยังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้เลือกใช้งานมากมาย มีตั้งแต่เตรียมดิน บำรุงรักษา เก็บเกี่ยว ที่คูโบต้าเพชรบูรณ์ครบจบที่เดียว พร้อมทั้งยังมีอะไหล่แท้คุณภาพสูง มีอะไหล่รองรับตลอดเวลา รถมีปัญหาไม่ต้องรออะไหล่นาน แถมยังมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ บริการครอบคลุมด้วยศูนย์บริการ 213 สาขาทั่วประเทศ พร้อมรับประกันคุณภาพ 2 ปี ฟรีบริการบำรุงรักษา 1 ปี ใครๆ ก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ด้วยโปรแกรมเช่าซื้อที่หลากหลายจากสยามคูโบต้าลิสซิ่ง คุ้มค่า สินค้าทนทานตามมาตรฐานญี่ปุ่น ขายต่อง่าย ได้ราคาดี เพราะเป็นแบรนด์ยอดนิยม และเป็นที่ต้องการในตลาด คุ้มค่ากับคูโบต้าแฟมิลี่ สามารถสะสมแต้มจากการซื้อสินค้าคูโบต้าเพื่อใช้เป็นส่วนลดหรือแลกของชำร่วยได้ ใครๆ ก็ใช้คูโบต้าด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในไทย แบรนด์ที่เกษตรกรไว้ใจตลอด 45 ปี และยังมีส่วนแบ่งการตลาดอันดับหนึ่งในไทย คูโบต้าคันที่ใช่ พร้อมลุยทุกข้อจำกัด คูโบต้าเพชรบูรณ์